สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม RoV นะ วันนี้ก็จะมาเล่น rank นะ ผมจะมาว่าจะมาตบไก่อะไรเอ้ยไม่ใช่ตบไก่พูดผิด <laughs> จะมาดูคนที่เขาเล่น rank ต่ำๆว่าเขาเนี่ยรอดได้ยังไงคือผมเจอบ่อยมากเว้ยผมแพ้ไป 4-5 ตาเนี่ย ไม่ใช่ผมกากหรืออะไรนะ เจอแต่ตบไก่อะมันสู้ยากนะครับนะ ตบไก่สู้โคตรยากเลย คือตบไก่ rank เท่าผมไม่ว่าเท่าไหร่อะแต่ผมเจอแบบมันมาทั้งตี้ไง มันมากัน5คนมัน call กันรู้เรื่องอะแต่ผมเล่นกันอยู่คนเดียวอะมันเลยเสียเปรียบนะฉันก็ไม่ต้องถามนะว่าทำไมจังหวะ call เกมบางจังหวะเนี่ยมันก็มีได้เปรียบเสียเปรียบนะ อันนี้จะมาเฉลยก็ว่าผมแพ้ใช่ฮะผมจะบอกว่าก่อนว่าผมแพ้เนาะ เหตุผลนั้นง่ายมากเลย คือมันแบบมันมากันทั้งหมดอะคือคุณเข้าใจไหมมันมาหมดเลยอะคือมันมาหมดเลยอะ แรงอะไรก็ยังไม่รู้เนี่ยเล่นโคตรดูดิดูดิดูดิ ดูดิ บ้าอะไรนี่มันแรงโกนะเว้ยมึงจะไล่ฆ่าอย่างนี้ไม่ได้ ก็ปวดประสาทเหมือนกันนะ เจอพวกตบไก่อีกแล้วโกไอวีนะผมอยู่โกไอวี เฮ้ยเนาะ คือเขาไม่มีปัญญาสู้ด้วยตัวของตัวเองหรือยังไงวะ ต้องมาตบไก่นะ เหมือนด่าตัวเอง <laughs> ผมไม่ได้จะมาตบไก่นะ เพราะว่าผมมาแบบมาสำรวจว่าเขาเล่นกันยังไง เพราะว่าผมเล่นแบบไม่ได้โหดนะ ถ้าผมจะยังไม่เล่นโหด ถ้าเกิดผมยังไม่เจอตบไก่เนาะ ผมจะเล่นแบบคนแรงโกทั่วไปเลย เนี่ยใช้ skill แบบว่าวบ้างโดนบ้าง skill หนึ่งก็จะโง่โง่บ้างนะ ผมไม่ได้อยากตบไก่นะ แพ้ผมก็ยอมรับครับว่าแพ้เนาะ ผมเจอหลายตามากเลย ผมรู้สึกหงุดหงิดมาก ตอนแรกก็ว่าจะไม่มาตบนะ แต่ผมเจอแบบ ครับ แพ้5ตาติด6ตาติดแล้วมันขึ้นว่ะ สังเกตที่ชื่อนะ โคตรเพียจานเนสเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> ไม่มีอะไรนะตั้งเล่นๆเฉยๆไม่ได้มีความหมายอะไรลึกซึ้งนะเนาะ ผมจะอ่านเอาบางช่วงเนาะผมจะไม่อ่านเอาหมด หรือยังไงดีวะ นั่งภาคคี17 นาทีไป จาเนสเป็นเหตุสังเกตได้โคตรปวดประสาทเลยชื่อ ผมจะอ่านสัก5 นาทีก็พอเนาะเป็นตัวอย่างว่าเนาะเจอตบไก่อีกแล้วนะ โคตรปวดประสาทผมแพ้เกมที่6แล้วเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นแรงวะ คือตบไก่อะคนเดียวมันไม่ว่าเท่าไหร่เว้ยแต่คือมันไม่ใช่แรงแบบอันนั้นไงมันไม่ใช่แรงโง่ๆไงคือมันไม่ได้แรงโง่อะคุณเข้าใจไหม แม่งแรงอะไรไม่รู้นะผมบอกว่ามันสูงแรงสูงน่าจะประมาณ diamond อะ ดูดิ24 <laughs> ไม่รู้ว่าแรง diamond หรือว่าผมแบบอยู่คนเดียวมันเลยรู้สึกแบบกากเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เล่นค่อนข้างอันเนี้ยเดี๋ยวดูผมกับกิลเดอร์ฟัดกันดูนะดูความสูสีนะยังไม่ถึงช่อนนี้แหละเดี๋ยวผมจัดเดี๋ยวให้ดูนะความสูสีผมกับกิลเดอร์ฟัดกันอันนี้ไม่นับฮะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือใครเป็นใครก็ตายครับผมบอกเลยเอากูรอดได้ไงวะ <laughs> รอดเสยนะอันนี้คือผมพากสดเลยนะ แต่ว่าผมมาพากอีกไม่ใช่พากสดดิจะมาพากอีกรอบนึงเพราะว่าแบบ มันเสียอารมณ์อ่ะคือมันเสียอารมณ์เว้ยเจอตบไก่คือไม่เข้าใจว่าคือพวกตบไก่ก็คนที่ลงมาเล่นอย่างนี้ก็เหมือนกับคนแบบ นักมวยที่รังแกคนพิการนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเว้ย คือสนุกเหรอวะ ที่ผมเล่นอันนี้คือไม่ใช่อะไรนี่เป็น ID ไอ้อะไรนะไม่ใช่ ID เพื่อนผมดิเป็นยังไงวะ เป็น ID ของ ใช่ เพื่อนผมมีหนึ่งคนมาไต่แรงด้วยนะแล้วอันนี้คือผมไม่ได้มาแบบจะมาช่วยเพื่อนหรืออะไรนะ ผมกดแล้วมันสุ่มเจอเว้ย สุ่มเจออยู่ศัตรูเว้ยแล้วเพื่อนผมก็แม่งแบบโคตรโหดเลยนะเว้ยตี้เพื่อนผมหรือเปล่าไม่ใช่ดิ มีคนนึงมั้งจำไม่ได้ชื่ออะไรวะหรือว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้อันนี้ผมสับสนนะชื่อมันคล้ายๆกัน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนผมหรือใครทั้งสิ้นนะเป็นพวกที่มาตบไก่ แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นวะเนี่ยเบื่อมากเลยอ่ะคือมันแบบเจออย่างเงี้ยคือมันเป็นใครก็ควรจะเบื่อไหม ผมก็เลย <laughs> อย่าถามว่าทำไมเล่นกิลเดอร์เพียๆเวลาอัดคลิปมันจะ lag มากดูเหมือนไม่ lag ดูแบบ โอ้โหอยู่ๆอะไรวะเนี่ยเฮ้ยรักนะอะไรเนี่ยช่างมันนะอย่าไปใส่ใจ ข้อความเอียงบ่หูนะครับนะ <laughs> ข้อความเอียงบ่หูนะครับเนาะอยู่ๆก็มารักนะคุณนี่แบบ what the fuck เลยนะ นั่งเคลียร์คีไปน้องผมไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นนะ เกมก็คือเกมเล่นจบยังไงมันก็คือเกมฮ่าฮ่าฮ่าแสดงว่ามันแบบ ประชดทาร่าฮะแม่งวิ่งมาจูบหน้ากูอยู่นั่นอะไรประมาณนี้นะ ผมจะไม่เล่น ROV แล้วถ้ากูจะเจอเข้าใจความรู้สึกคนที่เล่น ROV ลบ ROV ทิ้งเลยนะเว้ยอยากจะแบบไปไต่แรงช่วยอ่ะคือไม่เข้าใจว่าแบบมึงจะตบไก่เพื่อ คือแบบมึงแบบสู้กับปัญญาเท่ากันไม่มีเหรอวะมึงมีปัญญาสู้เท่ากันเหรอวะ มึงต้องวิ่งมาตบไก่เนี่ยฮะ ตบไก่ไม่ก็ไม่แตกต่างจากนักมวยรังแกคนพิการเลยนะเว้ย มึงภูมิใจเหรอมึงภูมิใจเหรอทำอย่างนั้นอ่ะกูถามจริงเพื่อน ไม่ได้ว่าเพื่อนไก่แต่ผมบอกว่ารังแกคนที่อ่อนแอกว่าอันนี้คือเอาแบบสุภาพนะ คือเพื่ออะไรวะ นั่นน่ะเพื่ออะไรคือจัดเขาเรียกคนเดียวยังไม่ค่อยน่าเกลียดมาแบกอีก4คนใช่ไหมเบื่อป้องกันพวกแบกไก่พวกตบไก่ด้วยกันเองใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันสุดจริงๆเว้ยคือแบบมึงมากันทั้งทีมอ่ะเหมือนมึงคอกันรู้เรื่องอ่ะเพื่อน เป็นแรงอะไรมันก็ต้องชนะเปล่าวะ คือ ที่ดูผมเล่นกากๆนี่อย่าว่าเลยนะฮะแหลกมากอ่ะโคตรแหลกอ่ะ ดูอันนี้คือใช้ไอ้อันนั้นปรับ resolution เลยนะดูจาก action ที่เดินโง่ๆอะไรโง่ๆเนี่ยอย่าว่าผมเลยนะครับนะ แล้วก็ขออภัยสำหรับความไม่สุภาพอันนี้มันสุดจริงๆครับผมไม่ไหวแล้ว นี่คือแบบผมพยายามด่าให้สุภาพที่สุดแล้วนะเนาะ คือเจอบ่อยมากเลยครับนะ ไม่รู้ว่าพี่แกเป็นอะไรของพี่แกตบไก่อยู่นั่นน่ะคือพี่แกภูมิใจเหรอวะตบไก่เนี่ย ดูดิดูดิ โอ้โห ไม่รู้เลยแรงอะไรเนี่ยดูคอเกงไปอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เลยแรงอะไร ดูนะถ้ามันปล่อยผมรอดไปได้อีกโคตรเสียศักดิ์ศรีผมพูดจริงๆถ้ามันปล่อยผมรอดไปอีกโคตรเสียศักดิ์ศรีนะดูนะ โอ้โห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  โอเค มันก็ต้องตายนะครับเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่า อย่างว่าเนาะ เรามีคนเดียวอ่ะจะไปสู้อะไรได้ไหม แต่ผมก็ไม่สนับสนุนให้ตบไก่เนาะ ไม่ตบไก่เลย อันนี้ผมพิมพ์เองนะ ระบาย คือมันไม่ตบไก่สักเลย ไม่ได้ตบไก่เลย เฮ้อ เมื่อไหร่จะขึ้นแรง เมื่อไหร่ผมจะขึ้นแรง อันนี้คือผมพิมพ์แบบปลอมตัวนะ อันนี้ผมตีเนียนว่าเป็นคนที่แบบโดนไก่โดนตบมามากอะ่ะ เพราะว่าแรกๆผมจะเล่นกากาไปก่อนเนาะ ไม่เล่นกากาหรอกก็เล่นทั่วไปแหละ คืออาจจะยังไม่ใช้ฝีมือเตื้อ ปวดประสาทแม่งเจอแต่โอ้ตบไก่ครับ นะครับนะ ผมก็ยอมรับผมไม่ได้เล่น ROV โหดเลยแต่ว่าอันนี้คือมันไม่ได้จริงจังไง คือผมว่าจะมาเล่นแบบอะไรไม่ได้ตบไก่นะ คือแบบว่าจะเล่นแบบ มาช่วยเขาอะเอาง่ายๆ คือผมเจอคนตบไก่แล้วกูรู้สึกแบบ happy มากเลยเพื่อน สงสารเขา แม่ง เจอมันต้องมาเจอคนตบไก่อย่างเงี้ย คือมึงคือแบบคนเล่นคนเดียวไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ มึงจัดทีมมาเล่น โอ้แล้วดูสกอร์ดิ8-20บ้ามึงเหรอ โคตรเสียศักดิ์ศรีอ่ะ พูดจริงๆ คือมึงจัดทีมมาเล่นน่ะ โอ้ ขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอจบไว้แค่นี้แหละ หมดอารมณ์ละ หมดอารมณ์จะพูดแล้ว โอเค ไว้เจอกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับนะ